มายืนตรงนี้มา ปรับเป็นไอ้นี่ละอโนตมายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้
เนี่ยดูจะรูปหัวสัตว์ให้ดูอ้าเป็นไง
อยู่ข้างๆเราอยู่ข้างๆเราโน้ตอยู่ข้างๆเรา
ฮะ
ติดๆเลย ข้างๆเราเลย ไม่ใช่อย่างนี้ เออ แป๊บแป๊บแป๊บอยู่ข้างไว้นั่นแหละ เอาล่ะ เปิดคลิป สาม สอง หนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ โอ้โห โน้ต เธอหาที่ที่มันไม่ค่อยมีเสียงรบกวนได้ไหม
มันไม่มีเลยมันไม่ไม่เยอะเกิน
ห้องน้ำ
ไม่เอา โอ๊ย
ขี้เธอตรงนั้นน่ะนะ บอกหมิ่น
ไม่ใช่ขี้กู
เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมโฟกนั่นเองนะครับ วันนี้เปิดคลิปอลังการหน่อยกว่าจะได้เปิดคลิปเนอะ เราดูเบื้องหลังเยอะเกินไปนะครับ เนี่ย ครั้งนี้ผมอยู่กับโน้ตนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Hide and Seek ไง Among Us นั่นเองนะครับ ซึ่งนี้คือคลิป Among Us คลิปที่สองนะครับ
เย้
แต่ทุกคนอาถาม อ้าวแล้วคลิป Among Us คลิปแรกอยู่ไหน คือจะบอกว่าอยู่ในใจเธอเสมอ
อยู่ในใจคุณเสมอครับ
คือผมอะอัดไว้นานแล้วแต่ว่าแล้วก็ทำเสร็จด้วย แต่ปรากฏว่าผมยังทำปกไม่เสร็จไง คิดปกไม่ออก ก็เลยว่าจะลงอันไออันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่จริงอันนี้ต้องเป็น อี พี สองนะ ก็ไม่ต้องขัดใจหรอก ผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เออ ช่างมันเถอะ แล้วนี่ผมก็
ก็เอาอีพีนี้ไป
อยู่กับโน้ต ไอ้โน้ตยืนนิ่งๆได้ไหมยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ ซึ่ง Hide and Seek
นิ่ง นานแล้ว
เมื่อกี้เดินกระดึบกระดึบกระดึบ
ตูไม่ตูไม่ใช่ตุ๊กตายางลมอะไรของเธอนั่นน่ะตุ๊กตาบ้าบออะไรนั่นน่ะ
กระต่ายยางลม เออปืนในนั่นเลยงานวัดอะ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะปรับตรงนี้ให้เป็นไอ้นี่ เพราะว่าเพื่อนๆเราไม่ว่างเลยสักคนนะครับ
งานวัดของน้องอึ่งอ่าง
อืม รอให้คนมา
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเรามาปรับอะไรนิดนึงนะ โน้ต โน้ต
อะไร
Impostor เนี่ยนะ เธออยากให้มันสว่างเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
แล้วปรับให้เป็นหนึ่งเลยนะ รังแกยายไอ้นี่ซะหน่อย ชาวครูเมด แล้วก็ระยะ ระยะ คูลดาวฆาตกร
เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้ว
ลองเทค ลองเทคสักหนึ่งแล้วกัน มีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาแล้ว
เราเรามีสัตว์เลี้ยงนะแต่เราไม่ได้เอามาใครพิมพ์อ่ะ มี imposter piece อยากเป็นเหรอ มันมันเลือกให้ได้เหรอว่าใครจะเป็น imposter เธอ
ไม่ได้มันเลือกไม่ได้มันเลือกไม่ได้
เออแล้วเขาบอกว่า imposter piece
เขาเขาคงจะขอเป็น impostor มั้งอยากเป็นอ่ะ
แล้วแล้วเขาแต่งตัวเหมือนเราด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยเธอมันมีสามปุ่มอ่ะโอเคปะ
เราคงอยากเป็น เขาใส่ เนี่ยสตาร์ทได้เนี่ย
ปะ
อย่ามาทำเป็นขิงเลยครับผมอะนะหน้าตรง
โน้ตปิดไมค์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 
หน้าตรงหน้ากากผมอะ
โน้ตปิดไมค์
ปิดนานแล้ว ปิดแล้ว อ่ะ
ไม่ต้องปิดแล้วไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดก็ได้เออไม่ต้องปิดมันไม่ได้เล่น imposter แบบไม่ต้องรู้
แล้วทำไมเราต้องเป็น impostor เนี่ยถามจริงไม่ได้อยากเป็นซะหน่อย
โน้ตขอร้องโน้ตแล้วขอทำคลิปอุกกาบาตก่อน
อ่าเราเรากำลังได้เดี๋ยวจะไปหาค่ะ
โน้ตขอร้อง
อะไรจ้า
ทั้งชีวิตเลยขอทำอุกกาบาตให้เสร็จก่อน
สีขาว สีขาวอะไรนะสีขาว
โอเคอิงอุกกาบาตเสร็จแล้วทีนี้ก็จะไปตายที่ไหนก็ไปตาย
อะไร อีดอกสีขาวอยู่ไหนคะอีดอกสีขาว อีดอกสีขาวอีดอกสีขาวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอน้ำเงินเจอน้ำเงิน
โทษนะ
เจอน้ำเงินเจอน้ำเงินไอ้น้ำเงินมานี่
เราไม่ได้
เอามานี่
โน้ต
มานี่พี่แก
ฆาตกรมาฆ่าเราหน่อยสิฆาตกร
ตบไม่ ตบน้ำเงินไม่ได้
แน่จริงฆาตกรก็มาฆ่าฉันสิ
เอ้ย ไอ้ร่างมานี่ ไอ้ร่าง
สีสีสีน้ำเงินล่อไว้ที
พี่ร่างมาเนี่ย
สีน้ำเงินไม่สามารถได้ยินได้นั้นแล้วก็พูดไปงั้นแหละ โน้ตขอทำสายไฟก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ได้แดกก็ลูกกูอยู่ในท่อไอ้โน้ต
มาแน่ ไอ้น้ำเงินไปอ่าตัวตัวสีขาว ต้องไก่ของสีขาวช่างหน้า
ทำ
เออ
โน้ตเวลาจะหมดแล้วนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอก
อุ๊ยโน้ตอยู่แถวนี้
อะไรคะ อะไรคะ อะไรคะคืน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  คืนคืน คืนคืนคืนเอ้ยคืน เกินเกินเกิน เออโอ้ เออจริงเกินจริงเกิน เก่งเกินเก่งเกิน เก่งเกิน เกินไปเปล่า
อ้าวโน้ตกดออกทำไมอ่ะเออนี่ไงนี่ไง
เกินไปเปล่า ดีดอก เกินเกินเกิน อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงได้ป่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอไปซื้อชุดไอ้นี่ก่อนชุดชุดคริสต์มาสอ่ะว่าโฟกนั้นจะไล่ฆ่าเราต่อ เพื่อดิมันต้องไล่ฆ่าเราเนี่ย
นายคิดได้ดีมากโน้ต
เห็นไหมเพื่อนออกเลย เพื่อนออกเลยเพราะโฟกคนเดียว
มาไอ้โน้ตอยู่ไหน ตาย
อยู่ในใจ
โน้ตต้องใบ้นะ
เราบอกเลยเราโคตรโปรเอาดิ โปรแบบโปรโอ้ ขนาดหมายังหอน
professional
ขนาดหมายังหอน หมายังหอนหรือว่าโปร ไม่เห็นจริงดิ
เห็น
หมายังหอนเลยครับว่าโปร
จะดักหน้าสิ
ลี จากเรือเลยจิก็ดัก
ฉันปรับเป็นไอ้นั้น
อาทิตย์อยู่ไม่ได้ทำจริง อาทิตย์อยู่ไม่ได้ทำจริงไอ้โฟก อ้า
แตก
เอ้ยเลยเออเลยตกเลย ถามจริงอัดอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย โอเคไล่ฆ่าเพื่อนไปเลยเพื่อน เพื่อนวิ่ง เพื่อนวิ่งแล้ว เลย
แค่เนี้ย
เอา
เล่นเร็วกว่าโน้ตอีก
เอาเอาเอามิสเตอร์เฟรดดี้ฟาดแบร์
อะไรของเธอเนี่ยโน้ตเล่นกากมาก
เราเชื่อว่าเราไม่เป็นแน่นอน
ความคิดดีนะ
อ่าไอ
ฉัน
ไอโรโคเตอร์ไอไออนิเมะที่โฟกชอบอะไอ นาเจจันจันจัง
นั่นมันไอจังเปล่า
เออใช่นั่นมันไอจังไอจัง
มันเขียนมันคนละไอโน้ตมันคนละไอไอจังเขียนไปอีกแบบ
แฟน ก็คือเอาไอเดียเป็นขนาดไอเดียเป็นไอเลย เฮ้ย
ใช่ อุ้ยฆาตกรอยู่แถวเราแต่มันฆ่าเราไม่ได้เพราะเราจุกเป็น
ขนาดไอเดียเป็นไอเลย ฆาตกรอยู่แถวๆเราแล้วเราจะบอกให้เราเจอที่ซ่อนที่เนียนที่สุดในโลกเราจะทำให้ใครสามารถฆ่าเราได้ เพราะเรานั้นโปร
ฉันมีที่ที่ซ่อนดีกว่าเธออีก
อ้าอีโป๊ะมา
โน้ตอยากรู้ไหมว่าที่ซ่อนของเราอยู่ตรงไหนโน้ตก็ตายสิ โน้ตทำ quest เหรอ
เรารู้ที่
อะ
ไม่อ่ะ
ฉันมีที่ที่ซ่อนดีกว่าเธออีก เฮ้ยเรารอดเฉย
รอดก็บ้าแล้วโป๊กเธอตายแล้วเมื่อกี้รอดเลย
อ๋อ ตายตาย ไอ้โน้ตฆาตกรไม่เห็นนะ
เป็นไงเป็นไงโคตรโปรอ่ะ
โน้ตรู้ไหมว่าฆาตกรมันเห็นมากกว่า crewmate นะ crewmate จะเห็นเป็นวงกลมดำๆแต่ฆาตกรเนี่ยจะเห็นเต็มเลยเราปรับไว้
ไม่น่าละเมื่อกี้ทำไมกูเห็นแบบเห็นชัดแจ๋วเลย
ความจริงอ่ะมันต้องไม่เห็นโน้ตแต่ว่าพอดีเราแอบปรับไว้ไงมันก็เลยเห็น
ไปไกลเกิน
อ๋อโน้ตเราต้องปรับให้ crewmate สักประมาณเจ็ดห้าส่วนฆาตกรก็ลดสักประมาณแปดห้าเต็มมากนะเพราะเราเป็นคนปรับเนี่ย
สองนะ เราคิดว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เป็น
เราน่าจะเป็น อ้าว
อ้าวเพื่อนเพื่อนก็
โน้ต
ฮะ ชื่อว่าชื่อว่าตุยตุยสดิวดิวโอเคนี่ล่ะเพื่อนเป็นคน
โน้ตเห็นดูทำไมทำไมชื่อเขามันดูแปลกๆเนี่ย
ไปละบ๊ายบาย
ไม่รอเขาทำไมโน้ต
ชื่อเพื่อนตัว
โอ้โหโน้ตดาวน์โหลดไฟล์กูจะรอดไหมเนี่ย
ไอไปให้พ้นอย่ามายุ่งกับตู้ ชีวิตตูไม่ใช่ชีวิตซึมไปให้พ้น
โน้ตอยู่ไหนอะ
ชิว
โอ้โหโน้ต
อยู่ในใจคุณเสมอ
โน้ตดู quest โคตรเยอะโอ้โห quest ดาวน์โหลดข้อมูลโคตรเยอะ
อ่ะ impostor มา
อยู่ไหน
อยู่ในใจคุณเสมอ อันนี้มาจริง
มันมา โน้ตเลยเราอยากปรับเป็นแสงไฟอันเนี้ย
จับไป เราเป็นปีศาจที่เท่มาก นี่
โน้ตดูเราดิ
เออเราก็มีเราก็มีอันหนึ่งเราก็มีแท่งหนึ่งแท่งเดียวเพราะมันเปลืองตังค์มากๆมาซื้อของกันหน่อยดีกว่า
อ้าวมันกดได้ยังไงอะ
ไม่รู้
อ้าวแล้วโน้ตกดออกเหรอ
ไม่ได้ออก
อ๋อโน้ตซ้อนตัวอยู่
นี่เราเป็นตัวปีศาจที่น่ารักมากๆตอนนี้ก็ต้องไม่ได้เป็น impostor แน่ๆแต่แยกเพื่อนเหรอวะ
ที่จริงแล้ว map ลาวามีที่ซ่อนหนึ่งเว้ย
อ้าวโฟกเอาอีกแล้ว
ตัวตัวก็แอบปรับ
เกินไปบ้างเนี่ยโฟกเกินไปบ้างเนี่ยบ๊ายบาย
อ้าวโน้ตจะออกทำไมอ่ะ
ไม่ได้ออกแค่เดินหนีห่างจากชีวิตของคุณ
อ๋อ โน้ตไม่น่ะโน้ตอยู่ไหน
อยู่ในใจคุณเสมอ
มึงจะได้ตายอีกรอบหนึ่ง
สาบาน สาบานแล้วนะ
ไปกับเฮียละ
เราไปให้ก็ได้เราอยู่ในห้องกล้อง
ฮ่องกงก็บ้าแล้วเอาเห็นท่อเปิดอยู่ แตกหนึ่ง
โอ้มาปุ๊บปุ๊บท่อปั๊บเลย
ท่อได้สอง
บ๊ายบาย
เจอโน้ตเป็นไง เป็นอะไร
มันคมชัดมากๆเลย
เจอ อ่ะ เอ้าเกมไวครับ เกมไว
เกินไปเปล่าเกินไปไหมเนี่ยเกิน
คือถ้ามัน
เกิน
คือถ้ามันฆ่าได้สองคนน่ะโน้ตมันจะเห็นเว้ย มันจะเห็นตำแหน่งอีกตัวหนึ่งเว้ย มัน แต่ถ้าโน้ตเป็นไม่ต้องมาอยู่นะ ไม่ต้องมาอยู่กับเรานะโน้ตไม่ต้องมาอยู่กับเรานะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปหาคุณครับถึงที่ครับแต่ผมจะไปหาคุณแล้วครับ
ต้องมาอยู่นะ
ขอนอนก่อนง่วงตอนนี้ง่วงมากเลยครับขอนอนก่อน อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ห้องกล้องมา
ไม่เชื่อ
ไม่ต้องเชื่อ
เฮ้ยเจอใครวะเฮ้ยเพื่อน
ถ้าโน้ตเจอเราโน้ตอย่าเพิ่งฆ่านะ
ทำไมอ่ะ นี่ไง นี่ไงไม่เจอ
เพราะเราจะทำ quest บนตัวโน้ตขอชีวิต โน้ตขอชีวิตโน้ตขอร้องเราขอชีวิต quest ให้เสร็จก่อนโน้ตขอร้องได้ไหม
ต้องหาคนที่คิดถึงป่ะ ไหนวะ
อืม
หัวเราะเป็นลิงเลยนะหัวเราะเป็นลิงเลยนะหัวเราะเป็นลิงเลยนะ หัวเราะเป็นลิงเลยนะหัวเราะหัวเราะเป็นลิงเลย
เฮ้ยโน้ตไม่เห็นจริงดิ